โอ้ยหัวหมอสุด
ดำดง
ฮะ
แหวนวงนี้ข้าให้อินทิดาไว้
ใช่
ทำไมถึงอยู่ที่เจ้าถ้าเป็นแบบนี้
คดี
คดีพลิก
หัวหมาสุด
เอามาทำหาอะไรหัว
ดำดง
ฮะ
แหวนวงนี้ข้ามอบให้อินทิดาไว้แต่มาอยู่ที่เจ้าถ้าเป็นแบบนี้คดี
ใช่ ใช่
พลิก
โอ้ย
โอ้ยหัวหมอสู เฮ้ย
เอวดีอย่างนี้ไงถึงได้อยู่กันอยู่หมัด
อะไรเนี่ย อันนี้ปาดหน้าเลยเหรอ
ลุงพ่อ
เห็นมาหลายงานแล้วเหรอ
พ่อเห็นลูกสุดๆมาหลายงานแล้วพ่ออยากโชว์สุดๆป่ะ
เฮ้ยดำดง
ฮะ
แหวนวงนี้ข้าให้อินทิดาไว้
ใช่ใช่
มาอยู่ที่ดำดงได้ยังไงถ้าเป็นแบบนี้
คดี พลิก
จะ
โอ้ยยังร้องแท้เลยครับ
เล่นเฮ้ย อีหนู
อติของกู
มึงไปทำหัวหมอหัวหมาไปเขาบ้างดิเรา
อ่ะลองทำดิ
ทำบ้างดิเออ
เฮ้ย
ผ่านได้ผ่านได้
ถ้าเป็นอย่างนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้
คดี พลิก
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เหมือนดักแด้ทอดไม่สุก
พอใจยังพอใจหรือยังอติ
เฮ้ย
ระวัง
อติของหม่อมฉัน
อติอเตออะไร
อติของกู
ดำดง
มึงอยากให้เขาสะสมดู
ดำดง
เขากำลังอินกบฏ
นี่ก็อินจังเลย
อินอยู่
ฟาบา
เอาเฮ้ย
มองขนาดนั้นก็สีกันซะ
ถ้าฉากนี้ต้องอินกบฏหน่อย
ทำไมอ่ะ
เพราะฉากนี้แม่ไหมด่ามาเยอะแล้วฉากนี้ เดี๋ยวแกอินกบฏอ้าว3 2 1อินกบฏฮึ เฮ้ย เฮ้ยพี่ ไม่ใช่เดี๋ยวหยุด แกดูหน้าผากเอาไหมเดี๋ยวฉันเป่าเองมา
โอ้โห
ดูหน้าผาก
ไอ้เติ้ลมึงเป่าเป็นเหรอของครูบาอาจารย์
เอาเติ้ลมึงสงสัยก็เคยเติ้ลมึงเป็นนี่นะกูเพิ่งเคยเห็นนี่เนี่ยหมาเป่าคุยเป่าปี
ไอ้ตัวนี้มันเป่า
เล่นให้มันรู้หน้าผากบ้างเอางี้เจ๊เดี๋ยวพอผมเป่าแล้วเจ๊ทั้งหมดนะอ้าวเดี๋ยว
ตากูจะมาแล้ว
ใช่มันเขาเป่าไม่เอา1 2 3
จริงจังครับ
ดำดง แหวนวงนี้
มันเป่า หรือมันตด
โอ้ยเติ้ล
เติ้ล
เป่าอะไรเนี่ย
เพราะมากเลยเพราะมากเลย
ขอเดชะพระองค์ท่าน
โอ้ ย
เปลี่ยนปีพาทได้ไหม
ฮะ
ลิ้นปีเหม็นมาก
อันนี้ไอ้เติ้ล
มันเป็นหน้าที่ของเขา
ทำไมอ่ะผมไปไหมเนี่ยเหรอ
มึงเป่าไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่
เออแล้วใครเป่าได้
อ้าวพ่อ
โอ้ย ลูกพ่อจะฆ่าพ่อทางอ้อมแล้วไงเนี่ย
อ้าวอันนี้
อ้าว
เอาไปคืนเขา
ไอ้เล็กไอ้
พ่อไม่ถนัดลูก
พ่อ ให้พ่อจับปีเหมือนพ่อบอกพ่อไม่ถนัด
เอางี้
ตาป้อเป่าตาป้อเป่า
มานี่เด่นๆเลยมานี่เลย อย่าให้เสียชื่อ
อย่าให้เสียชื่อศิลปินโคราช
สมัยที่เราเรียน นาฏศิลป์
ไปรษณีย์มารยาท
ดูนี่การเป่าที่ถูกต้อง
ผิดนะ
การ
ฝั่งนี้
ลิ้นปีร่วงแล้ว
อ่ะอันดับแรกการเป่าปีเขาอันนี้น้องๆหนูๆดูนะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำตั้งปีก่อน
ตั้งปี แล้วก็
อะไร
โน้ตต้องเอาโน้ต
อ๋อโน้ตเพลง
โน้ตเพลง อันนี้โกยเนื้อเพลง
เอาโกยเนื้อ
อันนี้กำลังแบ่งท่อนเพลงอยู่
แบ่งเนื้อด้วย
เสร็จแล้วก็รวมเนื้อ
เออ
ยัดใส่ทำนองครับผมอันนี้ทำนองครับ
ไปไงต่อ
พอเข้าทำนองปุ๊บไฟลนทำนอง
เป่าแล้วของลาดลีดีจริงเว้ย
ไม่ ขอให้เป่าใช่ไหมพอแล้วแล้วเลยมึงเป่าเมื่อกี้นี่เสด็จพ่อกูตาหวาน
ต้องเป่าให้มันถูกเฉยเลย
เอาล่ะ
ดำดง ข้ายอมรับหัวใจของเจ้า เจ้าอุตส่าห์ตามข้ามา เพื่อแสดงว่าความรักของเราทั้งสองคนนั้นมีอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ข้าเห็น มันคงไม่ใช่เรื่องจริง ดำดงมีแหวนของข้าก็จริงอยู่ แต่แหวนวงนี้ ข้าไม่ได้มอบไว้ให้เจ้า ข้ามอบไว้ให้กับหญิงเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นคืออินทิรา ฟังไว้ให้ดีนะ ผู้หญิงที่ข้าจะรัก มีเพียงคนเดียว นั่นคืออินทิราจำไว้
ไปพวกเรากลับ
มัสวิน
ลือเห็นไหม